ขวานไม่คม ตัดไม้ไม่เข้า ใช้ตะไบแบน ทำการลับคมขวานโดยเอียงตะไบไปตามคมเดิมของขวาน จากนั้นถูตะไบขึ้นเพื่อลับคมขวาน ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเมื่อลับคมขวานด้วยตะไบแบนจนคมทั้งสองด้านแล้ว นำขวาน ไปลับกับหินลับมีด โดยทำการลับกับด้านละเอียดของหินลับมีด สำหรับการลับ ให้วางขวานลงบนหินลับมีด จากนั้นเอียงไปตามคมเดิม ถูขึ้นลง 3-4 ครั้ง ทำแบบนี้ทั้งสองด้านและเมื่อลับขวานกับหินลับมีดเสร็จแล้ว ก็สามารถนำขวานไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาขวานไม่คม หรือวิธีลับคมขวาน ด้วยตะไบแบน และหินลับมีด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ